ริงเสียงจริง ก็เมื่อตัดสินไม่ได้ว่าไปสวรรค์ไปนรกไปโน่นไปนี่มันก็ค้างเติ่งอยู่ต้องรอตัดสิน ถ้าเขามีอายุเจ็ดสิบปีเขาตายตอนสามสิบปี เขายังเที่ยวเร่ร่อนได้อยู่อีกสี่สิบปีครับพี่น้อง นะ สี่สิบปีนี้น่าสงสารไหม ที่อยู่ที่กินที่ไหน พูดเหมือนคนเลย <laughs> ผีก็ต้องกินต้องใช้เลยพี่น้อง นั่นคือบุญเขาหิวเป็ดนะครับผีเนี่ย ไม่กินก็ไม่ตายนะเป็นสัมภเวสีเนี่ย แต่หิวนะครับ อืมแต่ไม่เคยตายนะ ไม่เคยปรากฏว่าผีตัวไหนหิวจนตาย <laughs> เดี๋ยวตั้งโรงทานให้ นะไม่มีมีแต่ เปรตยังไม่หิวตายเลยเออ การกินได้นิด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  อ่ะแถวบ้านผมก็ต้องทำขนมเส้นกินนะไม่ใช่ขนมจีน